ฮัลโหลกราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนนี่เป็นช่องใหม่ของสาวหลอยพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อันมาธาตุโพนมากับบอเจบ่เอื้อแล้วก็น้องเมย
แม่น
สิมาขอพรเพราะว่าอันมื้อนี้เป็นมื้ออันปีใหม่
แม่น
สิมาขอพร
บ่าวเอื้อ
มาขอพร ก็เบาเอื้อแล้วก็เบาเจเบาเจก็เป็นร้านอันอยู่ในบ้านนี่แหละ เบาเอื้อก็เป็นอันหมู่อันสมัยเรียนแต่ว่าอันชาวลอยน่ะเป็นรุ่นน้องเพิ่นแต่ก็เป็นหมู่กันน่ะนะ
แม่น ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดแล้วพี่น้อง
มาอันวัดพระธาตุโพนเมืองอันสองคอน
เมืองไชภูทองจ้า
เออเมืองไชภูทอง บอกผิดพี่น้อง
เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันพี่น้องอยู่ข้างในวัดกันว่าสิเป็นอะไรมื้อนี้ก็คนมาหลายพี่น้อง
เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อ
มันเป็นมื้อปีใหม่เนาะ
มื้อปีใหม่เขาเจ้าอันมาขอพรมื้อนี้นะมันเป็นมื้อปีใหม่
แม่นเป็นมื้อสำ เป็นมื้อมันเป็นมื้อสำคัญพี่น้อง
มากับน้องเมยน้องเมยเมารถ
น้องเมยก็หากแตกหากแตนพี่น้องเมารถ
แค่นี้แหละ สบายดีป้าลุง
เป็นอะไร <laughs> หากอยู่อ้วกอ้วกก็มีแห้งสบายดีป้าลุง
มากันสิฮอดแล้วก็ให้เพิ่นนั่งทางหลังรถบ่มาแต่เก่าก็เพิ่นก็บ่ได้เมารถหรอก อันมื้อนี้มามื้อนี้ผัดเมารถข้าวเช้าก็เพิ่นบ่ทันกินแน่
มามื้อนี้ผัดเมารถ แต่เก่าขี่รถก็บ่เคยเมาแต่ว่ามามื้อนี้ผัดเมา กับอีกอย่างกับเพิ่นบ่ได้กินข้าวเช้าอะนะพี่น้อง เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันพี่น้องข้างในวัดว่าสิเป็นแนวใด ตอนนี้ก็เข้ามาภายในวัดแล้วพี่น้อง สาวหลอยกับน้องเมยก็ พากันย่างเข้ามาแล้ว
มาฮอดแล้วพี่น้องมากะอันสิอันใส่แมสเพราะว่าคนมันหลายเฮาก็สิได้มีแทกอุณหภูมิหั้นนะ
แม่น แม่น แล้วก็สิได้ซื้อธูปซื้อ
ไปซื้ออัน ไปซื้อธูปแล้วก็ซื้ออันขันหมากเบ็งเข้าไปอันไหว้อยู่ในวัดหั้นนะพี่น้อง
แม่น อันนี้สิเป็นบรรยากาศภายในวัดนะพี่น้อง คนก็สิหลายแน่ นี่แหละพี่น้อง วัดพระธาตุโพน มื้อนี้มันเป็นมื้อสำคัญคนก็สิมาหลายแน่พี่น้อง นี่ก็สิเป็นบ่อนที่
ก็สิมาซื้อธูปกับอันขันหมากเบ็งเข้าไปไหว้อยู่ในธาตุ
เขาขายเขาเจ้าพี่น้อง เออ อันนี้สิเป็นบ่อนเขาเจ้าขาย เครื่อง ไหว้พระพี่น้อง เป็นข้าวหมากเบงเป็นธูป
ธูปก็อัน อันละยี่สิบบาท อันละยี่สิบบาทหั้นนะพี่น้องอันนี้ก็ยี่สิบบาท
แม่น
สี่อันก็อันแปดสิบบาท
เดี๋ยวให้ข้อยซื้อก่อนติข้อยก็บ่ทันซื้อ
แล้วก็ซื้อให้เจ้าเลยนี่
บ่ข้อยก็อยากได้ขันหมากเบง
เอาบ่
เดี๋ยวบ่แป๊บก็สิเข้าไป มาทำบุญนำกันเนาะพี่น้อง คนก็หลายมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวบ่แป๊บสิพาเลาะชมบรรยากาศเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันเป็นแนวใดตอนนี้ก็เข้ามาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิได้ไปถวาย ไปกราบวัด ไปกราบธาตุไปกราบอันพระก่อนพี่น้อง
คนก็สิหลายแหน่พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าอันมาอันเฮ็ดบุญปีใหม่หั้นนะ
เดี๋ยวสิค่อยแม่น แม่น เดี๋ยวเราก็สิไป
เขาก็สิไปไต่ธูปอยู่อันพระธาตุโพน
กราบพระแล้ว แม่น กราบพระออกมาแล้วเราก็จั่งสิเลาะชมบรรยากาศภายในวัดกันพี่น้องมื้อนี้ก็คนก็หลายก็สิโอนอัวกันแน่นะพี่น้องก็บ่าวแป๊บก็เสียงก็สิบ่ค่อยชัดนะพี่น้องใส่แมสเพราะว่าเซฟตัวเองไว้ก่อนเนาะบรรยากาศก็มื้อนี้ก็ลมเย็นดีพี่น้องแดดแต่ก็บ่แรงบรรยากาศพอดีพองามคนก็หลายพี่น้องนี่พี่น้องนี่เป็นวัดพระธาตุโพนพี่น้องวัดเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนหลายๆคนนับถือนะพี่น้องหลายๆคนก็มาทำบุญเดี๋ยวตามเขาสาวลอยไปนะพี่น้องตอนนี้ก็สาวลอยได้เข้าไปแล้วพี่น้องเพิ่นสิเข้าไปกราบพระนี่ล่ะพี่น้องผู้คนก็มาหลายเดี๋ยวนำสาวลอยเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเฮาก็สิได้กราบพระขอพรก่อนหลายแน่สาวลอยกับน้องเมยได้เข้าไปแล้วพี่น้องได้เข้าไปกราบพระแล้ววัดนี้เป็นกะสร้างมาแต่สมัยสร้างมาแต่สมัยเก่าแก่พุ่นล่ะพี่น้องก็บ่มีไผรู้ดอกว่ามันขึ้นมาได้จั่งใดก็เพราะว่าคนแต่กี้เนาะพี่น้องเขาเจ้าคนสมัยโบราณเขาเจ้าสร้างขึ้นมาก็เป็นคนนับถือเท่าเป็นเป็นที่ของคนนับถือเท่าคุมื้อนี้เนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องบรรยากาศด้านภายในวัดจ้ะ คนก็หลาย สาวลอยแล้วแล้วก็เดี๋ยวบ่แป๊บก็สิได้เข้าไปต่ออีกพี่น้อง เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
โดยแล้วเลย
อ่าเรียบร้อยแล้ว
บรรยากาศอยู่ในวัด สลอยไต่ธูปแล้วก็ต่อไปก็สิให้บ่าวแป๊บเพิ่นอันเข้าไปไต่ธูปนะพี่น้อง อันนี้ก็คือวัดอันพระธาตุโพนอยู่อันเมืองไชภูทอง แขวงสะหวันนะเขต วัดอันนี้ก็สิเป็นอัน วัดที่อันขึ้นชื่อแบบว่าอันศักดิ์สิทธิ์หั้นนะพี่น้อง แบบเขาเจ้ามาบาแบบ เขาเจ้าอันบาแบบว่าก็ศักดิ์สิทธิ์หั้นนะพี่น้อง ก็ขึ้นชื่อของอันแขวงสะหวันนะเขต วัดพระธาตุโพน บรรยากาศในวัดก็คนสิหลายหลาย เพราะว่าอันเขาเจ้าอัน มาเฮ็ดบุญปีใหม่ น้องเมย เป็นแนวใดน้องเมย เดี๋ยวอันไต่ธูปแล้วก็สิพาเพิ่นไปกินข้าว น้องเมยบ่ทันได้กินข้าวเช้าเพิ่นเมารถมานำ อันปกติเพิ่นก็บ่ได้เมาดอก เมื่อยบ่เมย จะได้พาไปกินข้าวเด้อ <laughs> เพิ่นเมื่อยแฮง
บ่แป๊บก็สิเข้าไปขอพรก่อนพี่น้อง
บ่แป๊บเพิ่นก็สิเข้าไปขอพรต่อจ้า บางคนก็สิอัน อันย่างเวียนสามรอบหั้นนะพี่น้อง ย่างเวียนสามรอบก็ได้ เบิ่งบ่แป๊บมาขอพร สาวลอยก็อันเปิดช่องใหม่ก็ถือโอกาสมาทำบุญเลยเพราะว่าปีใหม่หั้นนะพี่น้อง บ่าวเจ แล้วก็สิเป็นบ่าวเจกับบ่าวเอื้อ บ่าวแป๊บเพิ่นก็ขอพรแล้วล่ะจ้ะ
ทางพุ่นก็เป็นบ่าวเอื้อกับบ่าวเจพี่น้อง
บ่าวเอื้อกับบ่าวเจเพิ่นขอพรอยู่ทาง เฮาสิไปอันเกลือป่าบ่บัดนี้
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางน้องป่าทางด้านหลังพี่น้อง
โดย ถ้าเป็นวันศีลแห่งคนสิหลายพี่น้อง
แม่น
เพราะเขาเจ้ามาเฮ็ดบุญ
มันเป็นมื้อ
แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นอันปีใหม่หั้นนะ
แม่นคนก็มาทำบุญหลายพี่น้อง
โอ้ยหลานข่อยน้องเมยจ้า ไปลูกปะ จะเลยพาไปกินข้าวปะ เดี๋ยวอันสิพาอันไปลูบของ หลังจากอันเฮาไหวอันเฮาไต่ธูปแล้วเฮาก็สิมาลูบของจ้ะพี่น้อง บ่าวเจเพิ่นลูบของดังๆพี่น้อง บ่าวแป๊บมาลุ้นกันว่าสิดังบ่ บ่าวแป๊บเพิ่นลูบของ ดังดังมุงมุงอยู่
ลูกของดังเตย
ดังบ่
เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งสลอยว่าเพิ่นสิ
อธิษฐานหยังน้อคือดังแท้
ว่าเพิ่นสิได้เพิ่นสิรูปดังคืออั่นบ่แป๊บบ่ สลอยเพิ่นเข้าไปลูบของพี่น้อง ขอพรแล้วก็ สิมาลูบของ คนก็มาหลายพี่น้องมัน เป็นบุญเป็นกุศลนำกันพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะเรามาทำบุญ มันเป็นมัน เป็นวัดใหญ่หั้นนะพี่น้องเป็นบ่อนที่คนนิยมเป็นที่ คนนับถือเป็นบ่อนศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง ว้ายบ่ดังซ้ำ
เฮ้ยลูกของคือบ่ดังเท่าผู้เจ้า
<laughs>
ไปลูกใหม่บ่ ว่าสิเข้าไปลูกใหม่บ่
เดี๋ยวไปรูปอยู่พุ่นก็ได้ยังมีอีกอยู่พี่น้องมันก็หลายบ่อน
เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งมันบรรยากาศรอบๆ
บ่อนสระ แมนสระป่า เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะพี่น้อง
อันนี้บ่ดัง
เดี๋ยวตามไปพี่น้องตามไปเบิ่ง อันนี้ด้านนี้
ลูกป่านะ
ด้านนี้สิเป็นหนองปลาพี่น้อง หนองปลาเขาเจ้าเป็นบ่อนที่คนมาเกลือปลาเนาะพี่น้อง ไผมาทำบุญกับมาเกลือปลา นี่สิเป็นหนองใหญ่พี่น้อง คนมื้อนี้ก็มาหลายเป็นพิเศษเนาะพี่น้อง
สิมาเกลือป่าจ้า
เดี๋ยวสาว
เมยมาเกลือป่ามาเมื่อไหร่
สาวลอยเพิ่นสิเกลือปลาพี่น้อง
คือบ่มีป่า
เป็นหนองใหญ่พี่น้อง
เอาป่าหายไปเสียเบิด
หนองใหญ่หนองที่เขา
ปกติอันป่าสิหลายหลายเด้อพี่น้อง
โอ้พี่น้อง บ่อนบ่เบะบ่เบะบ่เบะอยู่พี่น้อง คนมาหลายเขาเจ้าเกลือหลายมันก็อิ่มเลย
มันอิ่มเนาะปกติอันป่าหลายหลายเลย
แม่น แม่น พี่น้อง
อ้าวพุ่นพุ่นไหม
โอ้พี่น้อง หลังจากเฮาออกจากนี้แล้วก็สิได้ไปหากินข้าวพี่น้อง แล้วก็สิได้กลับบัดนี้มาเฮ็ดเฮ็ดบุญเป็นกุศลนำกันพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้ก็บ่
นี้
บ่แป๊บกับสาวลอยก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้พี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวลอยนะพี่น้องช่องใหม่ พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนจ้ะ
โดยสบายดีคลิปนี้ก็ได้เสียอำลาพาจากเลยเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง แม่น
อันฝากอันติดตามกดไลค์กดแชร์สาวลอยนี่เด้อเป็นกำลังใจให้สาวลอยเด้อจ้า
แม่น เพิ่นก็เปิดเป็นคลิปแรก
พอเปิดอันช่องใหม่นะเพราะว่าก็ยังอันสิบ่ถนัดแล้วก็ยังสิเว้าบ่เก่งหั้นนะพี่น้อง
แม่นเป็นช่องใหม่ แม่น
อันถ้าผิดพลาดอันยังก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องสบายดี
เนาะ ไปแล้วพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าเด้อ